โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 16,891 ราย เสียชีวิตอีก 129 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 16,891 ราย ผู้ป่วยสะสม 1,840,409 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 463,844 ราย เสียชีวิต 129 ราย เสียชีวิตสะสม 27,135 ราย หายป่วยกลับบ้าน 24,927 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 197,349 ราย